ทุกอย่างเป็นธรรมะที่เกิดเพราะเหตุปัจจัย และเป็นอนัตตา ไม่ใช่เรา เกิดขึ้นเป็นอย่างนั้นแล้วก็ดับ สะสมไปแต่ละอย่าง ด้วยเหตุนี้นะคะ เหตุหลากหลายมาก ทำให้หลากหลายตั้งแต่ขณะแรกที่เกิด เป็นงู เป็นนก เป็นแมว เป็นผีเสื้อ เป็นสัตว์น่าอัศจรรย์ในป่า รูปร่างหน้าตาไม่มีใครจะคิดถึงได้ กรรมทำได้ทุกอย่าง ขาด้วนตาบอด ใครทำ เป็นแล้วตามเหตุตามปัจจัยทั้งหมด ชาติหน้าจะเป็นยังไง ใครรู้คะ รูปร่างหน้าตานก ปูปลา คนก็ไปเป็นหนอนได้นะ ข้อความในพระไตรปิฎกชัดเจน พระมเหสีของพระเจ้าแผ่นดิน เสด็จประพาสสวนกับพระราชา จากโลกนี้ไปเป็นหนอน ไม่สนใจพระเจ้าแผ่นดินเลย สนใจหนอนด้วยกัน ถ้าเป็นมนุษย์ใครสนใจหนอน แต่ถ้าเป็นหนอนไม่สนใจมนุษย์ นี่คือความวิจิตรของธรรมะนะคะ ซึ่งเกิดเพราะเหตุปัจจัย